สด ขายที่ดินนะครับนะ อ่า สามไร่สองงานนะครับนะ จะเห็นนะครับนะ ราคา ตารางวาละ สี่พันสองร้อยห้าสิบบาทนะครับนะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ตำบลหางน้ำสาครนะอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะ เนี่ยนะครับนะ อยู่ที่อำเภอมโนรม จังหวัดชัยนาท เนื้อที่เต็มๆก็สามไร่สองงานนะครับนะ นี่ผมจะให้ดูนะครับนะ เนี่ยบริเวณนี้นะครับนะ ครับนี่ เป็น พื้นที่ติดถนนดำนะครับนะ ติดถนนดำ ก็ สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามานะครับนะ ที่นี่ เป็นพื้นที่สีเขียวนะครับนะ แต่สามารถที่จะสร้างโกดัง พักของได้นะครับนะเป็นฮับเป็นฮับพักของนะครับนะ ก็ แล้วก็อยู่ห่างจากสายเอเชียประมาณสัก สามร้อยเมตรนะครับนะสามร้อยกว่าเมตร เราจะขายอยู่ ก็ห้าแสน อ่าห้าล้านห้าล้านเก้าแสน ห้าหมื่นบาทนะครับนะ ท่านที่สนใจอยากจะมาดูก็ได้นะครับนะ สนใจอยากมาดูก็ที่ตำบลหางน้ำสาครนะครับเนี่ย อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท เนี่ยที่ผมส่งให้ให้ดูนะครับนะเนี่ยนะ ที่แปลงนี้ มีความกว้าง ก็ สามไร่สองงาน หน้ากว้างถนนเลยนะครับหน้าติดถนนแปดสิบสี่เมตรนะครับนะ ความลึกของที่นี่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่เมตรนะครับนะ พื้นที่เป็น พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับนะ ดูนะครับนะ ไม่ดู เนี่ย นี่คือบริเวณพื้นที่นะครับนะ เนี่ยติดถนนเส้นนี้นะครับนะ เนี่ยติดถนนเส้นนี้ ถนนเส้นนี้วิ่งออกเขาเรียกถนนเทศบาลนะครับนะ สามารถวิ่งทะลุสายเอเชียได้เนี่ยนะครับเนี่ยวิ่งไปเนี่ยทะลุสายเอเชีย ห่างสายเอเชียประมาณ สามร้อยเมตรนะครับนะ ถ้าออกซ้ายวิ่งขึ้นนครสวรรค์เชียงใหม่เลยนะครับนะ ถ้าจะเข้ากรุงเทพก็ไปยูเทิร์นนะครับนะวิ่งไปประมาณสัก หนึ่งกิโลเมตรนะครับนะ ประมาณพันเมตร สามารถที่จะยูเทิร์น ยูเทิร์นออกไปได้นะครับนะ ยูเทิร์นวิ่งขึ้นกรุงเทพสิงห์บุรีอยุธยาอ่างทองได้เลยนะครับนะอ่าเนี่ย ที่ เป็นที่ที่ถมแล้วนะครับนะ ที่เขาถมแล้วเสมอถนนนะครับ ความกว้าง ความยาวก็สามไร่สองงานนะครับเนาะ อย่างที่ผมบอกไป พื้นที่ตรงนี้ สามารถที่จะ ทำเป็นบ้านจัดสรรได้นะครับนะ หรือถ้าหากว่า จะทำเป็นฮับ สินค้าสร้างโกดังได้นะครับนะ แต่สร้างโรงงานไม่ได้นะครับเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับนะ หรือจะทำเป็น บ้านพักผ่อนนะครับนะ หนีน้ำท่วมจากกรุงเทพก็ได้นะครับนะ เห็นไหมเนี่ย ดูนะครับนะ อืม ครับท่านที่เข้ามาดูนะครับนะเนี่ยถนนเส้นนี้ ถนนวิ่งเข้าตำบลหางน้ำสาคร สำหรับตำบลหางน้ำสาครเนี่ยนะครับ ขึ้นอยู่กับอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับนะ ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับนะ ที่มีความเจริญรวดเร็วเลยนะครับนะ มีความเจริญเร็วมากนะครับ แล้วก็ โอกาสเนี้ยตรงวงเวียนที่ แยกมโนรมเนี่ยเขาจะทำวงเวียน ขนาดใหญ่นะครับวงแหวนเป็นถนนวงแหวน แล้วเส้นนี้ พอวิ่งมาจากกรุงเทพนะครับนะ จะไปอุทัยธานีแยกนี้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่อำเภอมโนรมนะครับนะ ทะลุไปไหว้ หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้เลยนะครับวัดท่าซุงนะครับนะ เพราะฉะนั้น ตำบลหางน้ำสาครเนี่ยเป็น ตำบลที่ประชากร มีความผมผมเคยอยู่ที่นี่มาสามสิบปีนะครับนะ ประชาชนเขาเป็นคนที่มีคุณธรรมนะครับนะมีความอบอ้อมอารีนะครับนะ ขนบธรรมเนียมประเพณีจะออกทางเหนือนะครับภาคกลางตอนเหนือนะครับนะ ตอนเหนือแล้วติดติดกับนครสวรรค์นะครับนะ ก็ ขนบธรรมเนียมประเพณีก็ยังเป็น ชาวภาคกลางตอนเหนืออยู่นะครับนะ เป็น ครับสำหรับคลิปนี้ ท่านที่สนใจนะ อยากจะซื้อที่แปลงนี้นะครับนะ ก็ติดต่อมาที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า สี่ หรือ ไลน์ ไอ ดี นะครับหรือเป็นเบอร์โทรได้ด้วยนะครับนะ ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง แปด แปด สอง ศูนย์ นะครับนะ เนี่ยครับ อยู่นะครับนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ บรรยากาศทางด้านหน้านะครับนะ บรรยากาศทางด้านหน้าจะเป็นทุ่งนานะครับนะเห็นไหม จะเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งนากว้างใสแล้วนะ ก็น่าอยู่นะครับนะ ถ้าถ้าปลูก สามไร่สองงานเนี่ยถ้าปลูกเป็นบ้านพัก เป็นเป็นบ้านสวนทำสวนทำ อะไรเนี่ยได้เลยนะครับนะ ทำเป็นบ้านพักผ่อนหรือจะทำเป็น โฮมสเตย์ สำหรับนักท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ได้อีกด้วยนะครับนะ หรือจะทำเป็นบ้านจัดสรรก็ได้ นักธุรกิจ หรือพ่อค้าอยากจะลงทุนก็ติดต่อมาได้นะครับนะ สำหรับ พื้นที่แปลงนี้นะครับ สามไร่สองงานนะครับนะ เนี่ยผมหายดูนะครับทิวทัศน์ดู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 ผมจะเดินให้ดูนะครับนะ ให้คุณดู เนี่ย เส้นนี้ แล้วนี่เป็นหน้าที่นะครับนะ หน้าที่เนี่ยจะเป็นทุ่ง อันพื้นที่นานะครับนะตอนนี้เขาไม่ทำนา มีน้ำขังอยู่ตอนนี้เขาเกี่ยวข้าวไปแล้วแล้วก็ไถ ไถดะไปแล้วนะครับนะ ก็รอตีเทือกไถแปรที่จะทำนาเนี่ยด้านนี้ยังเป็นแปลงข้าวอยู่นะครับนะ เนี่ยด้านนี้ยังเป็นแปลงข้าวอยู่ นะครับ เนี่ย สำหรับด้านนี้ ยังเป็นแปลงข้าวอยู่นะครับนะ ดูนะครับนะ ฝาก เอฟ ซี นะครับนะ แขกผู้มีเกียรติ หรือท่านใดที่ดูอยากจะซื้อก็ติดต่อมานะครับนะ แปลงนี้ ไร่ละ <laughs> สามไร่สองงานขายอยู่ห้าล้าน เก้าแสนห้าหมื่นนะครับนะสามารถ ทำ สินเชื่อจากกับธนาคารได้นะครับนะถ้า เนี่ย เราสามารถทำสินเชื่อกับธนาคารได้แล้วก็ส่งผ่อนกับธนาคารได้นะครับถ้าท่านที่สนใจมาติดต่อได้นะครับนะ ผมฝากไว้ด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ นะครับ ก็ ผมถือโอกาส ขอขอบคุณ เอฟ ซี แขกผู้มีเกียรติที่เข้ามาชมนะครับนะ มีหลายคนด้วยนะครับ เกือบยี่สิบคนนะครับนะ เข้ามาชมไลฟ์สดครั้งนี้นะครับเนาะ ก็ฝากด้วยนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ ก่อนจากกัน ก็อย่าลืมนะครับนะ อย่าลืมนะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ถือโอกาสลาท่าน สวัสดีครับ